ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
อาจารย์มารหวนภพจบแล้วค่ะทุกคน จบแบบดีมากๆ ทำเอาคนดูอย่างยายใจฟูฟุดๆ เออ มันต้องอย่างนี้สิ เทพเซียนก็จบ happy ได้นะ หวังว่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ให้เรื่องต่อๆไปด้วย เพราะพิสูจน์แล้วว่าไม่ต้องดราม่าหนัก เรตติ้งก็พุ่งดีไม่มีแผ่ว ยินดีกับทีมสร้างและนักแสดงด้วยค่ะ โดยเฉพาะเติ้งเหวยกับการเดบิวต์ในบทพระเอกที่เปรี้ยงปังสถานวงการ สมการรอคอยของแฟนๆซีรีส์ค่ะ นอกจากคุมเขาจะแสดงเก่งแล้ว ยังหล่อจริงหล่อจัง หล่อจัดๆ ทำให้อาจารย์มารทรงแบดอย่างซูอี้สุ่ย ขึ้นแท่นตัวละครยอดนิยมอันดับหนึ่งในระหว่างสตรีมมิ่งไปแบบยาวๆ เรียบร้อยโรงเรียนจีนจ้า คลิปนี้ยายก็เลยอยากจะมาเม้าท์มอยกันสักหน่อยถึงซูอี้สุ่ยค่ะ เผื่อใครไม่เคยดูซูอี้สุ่ยก็คือพระเอกในซีรีส์แนวเทพเซียน อาจารย์มารหวนภพ เป็นบุตรอ๋องท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าสำนักซีซาน ผู้ฝึกฝนวิถีไร้ใจ แต่แต่แต่คลั่งรักหนักมากค่ะทุกคน มาดูกันว่าวิถีไร้ใจในแบบซูอี้สุ่ยนั้นมันยังไงกันแน่ สุดท้ายถึงได้ลงเอยที่งานแต่งพร้อมกับมีลูกสามคนกันเลยทีเดียว เริ่มที่วิถีคนดื้อค่ะ ซูอี้สุ่ยเนี่ยเอาจริงก็ดื้อมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วค่ะ นางเอกของเรามู่ชิงเกอ เจ้าสำนักซีซานคนก่อนนะคะ ก็อุตส่าห์หวังดี บังคับรับตัวมาเป็นศิษย์เพื่อไม่ให้เขาเข้าสู่ทางมาร ก็โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง เถียงคำไม่ตกฟากตลอดค่ะ แต่ใกล้ชิดนางเอกไม่ทันไร ก็เผลอใจหลงรักอาจารย์ตัวเองจ้า แล้วเป็นไง สุดท้ายหลงกลตัวร้าย ทำอาจารย์ตาย อยากจะตายตามก็ทำไม่ได้อีก เพราะว่าอาจารย์ดันสั่งเสียภารกิจสำคัญไว้ ให้ช่วยไปผนึกน้ำพุวิญญาณของจอมมารให้หน่อย ก็ดื้ออีกแล้ว ภารกิจก็จะทำแหละ แต่ก็จะต้องฟื้นคืนชีพนางเอกให้ได้ก่อน ยอมแลกทุกอย่าง จะเสียอะไรก็เสียได้ แต่ไม่ยอมเสียเธอว่าสั้น ที่ต้องฝึกวิธีไร้ใจ ก็เพราะว่าเหตุนี้นั่นแหละ แล้วพอนางเอกกลับชาติมาเกิดใหม่เป็นเสวียหรานหรานนะคะ ก็ต้องการจะดูแลปกป้อง อยากเก็บนางไว้ข้างกาย นางเอกก็ดื้อเหมือนกันค่ะ ไม่ยอมง่ายๆหรอก ทำไงล่ะคะทีนี้ ก็บังคับรับอาจารย์เป็นศิษย์ตัวเองสิครับ คิดได้ไงก่อน ดื้อกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาต่อกันที่วิธีปากร้ายใจอ่อนของคุมเขากันบ้างค่ะ เออ คนเรานะ เวลารักใครก็จะต้องพูดดีๆ อ่อนโยนเอาใจไม่ใช่หรอคะ นี่นะพระเอกอะไรทั้งโหดทั้งเย็นชา หรือว่าจะเป็นเพราะว่ากลัวฝึกวิธีไร้ใจไม่สำเร็จ ก็ยังดีที่นางเอกของเราฉลาดค่ะ เข้าใจว่าจริงๆแล้ว พระเอกเนี่ยก็แค่เสือกระดาษ จิตใจแท้ๆนั้น เอาจริงประหนึ่งแมวเหมียวค่ะ ถ้าเกาคางเอาใจสักหน่อยก็ละลายได้ง่ายๆ แถมลับหลังนะคะ ก็ยังใช้วิธีแอบดูแลยังไงให้เธอรู้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ดึงวิญญาณเทวะของตัวเองไปไว้ในย่าวิเศษนะคะ ให้คอยอยู่เคียงข้างนางเอก ปกป้องคุ้มครองตลอดเวลาหลังเกิดใหม่ค่ะ ภายหลังเมื่อนางเอกรู้ความจริงก็ซึ้งใจหนักมาก รักพระเอกมากขึ้นไปอีก ถึงขนาดพระเอกไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปค่ะ อยากจะสู้ไปด้วยกันกับพระเอกค่ะ สุดท้ายพระเอกก็ใจอ่อนจนได้จ้า ยอมถอยจากวิธีเดอะแบกนะคะ ตามสไตล์พระเอกแนวเทพเซียนที่ต้องแบกโลกไว้คนเดียวตลอดค่ะ เรียกว่าแพ้ทางให้เธอจริงๆ แต่ที่ยายกรี๊ดสุดก็ต้องยกให้วิธีเมาไม้เผยความในใจของคุมเขาค่ะ ที่เป็นพวกคออ่อนแต่ด้านลืมประมาณตนนะคะ ยกซดจนเบลอ เผลอเรียกเสวียรันรันเป็นมูชิงเกอร์ แถมด้วยการลากนางมาจุ๊บหนักหน่วงค่ะ นี่ถ้าไม่ติดว่านางเอกคิดถึงตัวเองนะคะ เพราะยังไม่รู้ความจริง ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายท่านอาจารย์จะเตลิดไปถึงไหนค่ะ แต่ที่ใหญ่ว่าน่ารักมากๆ ก็ต้องวิธีเปลี่ยนตัวเองได้ทุกอย่าง ถ้าใจเธอชอบค่ะ ตั้งแต่จุดมุ่งหมายในชีวิตที่อยากจะพิชิตโลกทั้งใบ ไปเป็นพิชิตใจเธอแทน ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตจากที่ติดหรูอยู่สบาย ก็เปลี่ยนมาเป็นสายชิลกินอาหารข้างทางค่ะ เออยอมใจพี่จริงๆ จะว่าไปถึงวิธีการกินนะคะ ท่านอาจารย์ของเรานั้น ตั้งแต่ได้ลิ้มรสอาหารฝีมือนางเอก ก็หลงเสน่ห์ปลายจวักค่ะ กินอะไรก็ไม่อร่อยอีกเลยนะคะ แหมชีวิตนี้พี่ไปไหนไม่รอดแล้วแหละ อีกหนึ่งวิธีที่ขาดไม่ได้ของคนคลั่งรัก ก็คือวิธีคนขี้หึงนั่นเอง เอาจริงเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้จะว่าไปก็เกิดขึ้นเพราะว่าพระเอกของเรานั้นขี้หึงเกินไปนั่นแหละ แต่ก็พอจะเข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าองค์ชายซูอี้คู่แข่งของพระเอกนั้น ดูดีมีสง่าฐานะสูงส่ง แถมรู้จักนางเอกมาก่อนพระเอกด้วย แต่ที่แอบฮาก็คือ ตอนนางเอกจุบร่างตัวเองที่ถูกซูอี้สิง แล้วพระเอกก็โกรธนี่แหละ ปากตัวเองแท้ๆก็ยังห่วงได้ค่ะ ที่พีคก่อนจบก็คือ วิธีความจำเสื่อมยังไงให้ตกหลุมรักเขาอีกรอบค่ะ ยังจำอะไรไม่ได้ แต่ก็หวงบรรดาศิษย์ใหม่วัยละอ่อนที่มาทำตัวใกล้ชิดนางเอกก่อนแล้ว จากนั้นนะคะ ก็ยอมเชื่อนางเอกง่ายๆค่ะ ว่าถ้ากลับมารักกันอีกครั้ง ความทรงจำก็จะฟื้นคืน อนุญาตให้นางเอกยั่วยวนตัวเองได้เต็มที่ค่ะ พอนางเอกจุบแก้มก็ไม่พอใจ บอกว่าแค่นี้เองเหรอ แหมเอ็นดูอ่ะ อยากรู้จริงค่ะ ว่าแค่ไหนถึงจะทำให้คุณพี่เนี่ย happy ได้นะคะ ต้องถึงขั้นดอกไม้ใบหญ้าสั่นสะเทือนไหมอ่ะ ปิดท้ายด้วยวิธีขยันทำการบ้าน เป็นการส่งท้ายแบบฟินๆค่ะ หลังคู่พระนางชนะศึกกับตัวร้าย mastermind แล้วได้แต่งงานกัน ส่วนน้ำยาดีหรือไม่นั้น พิสูจน์ได้ที่ลูกน้อยสามคนค่ะ ใครยังมีความประทับใจใดๆ ที่มีกับท่านอาจารย์ซูอี้สุ่ย อยากเมาอยากแชร์ก็เม้นกันมาได้เต็มที่เลยค่ะ ยังไงยายก็ขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย